อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซุบฮานัลลอฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิวะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร วะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ซุมมัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดนาวะนบีนาวะเมาลานาอบิลกอซิมมุสตะฟามุฮัมมัด อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัด อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิตฏอยยิบีนอัตฏอฮิรีน วะอัศฮาบิฮิลมุนตะญะบีนอูซีกุมอิบาดัลลอฮ์วะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์วะอิตบาบิอัมริฮิวะนะฮี วะกาลัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีกิตาบิฮิลกะรีมอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักศอลลซีบารักนาฮาวละฮูลินุริยะฮูมินอายาตินา ศอดะกัลลอฮุลอะลียุลอะซีม ก่อนอื่นต้องขอชุกร ขอบคุณแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ประทานเตาฟีก ให้กับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านได้มีโอกาสมาร่วม ละหมาดจุมอะห์ในวันศุกร์สุดท้ายของเดือน รอมฎอนกะรีมนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นเยามุลลอฮ์ เยามุลกุส เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด บารักัตความดีงามต่างๆเอาไว้ในช่วงวันเวลาของมันอยู่แล้ว ซึ่งท่านอิหม่ามโคมัยนีริดวานุลลอฮ์ตาลาอะไร ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคล แห่งสหัสวรรษ หนึ่งพัน ปีที่จะมีบุคคล เช่นอิหม่าม แต่ได้กำหนดให้ ศุกร์สุดท้ายเป็น วันอันกุสนั่นเองนะครับ อันนี้มาดูในโองการข้างต้นใน สุเราะห์อิสราหรือว่าบันิอิสราอีลซึ่งถือว่าเป็น โองการที่สำคัญ เป็นโองการที่ บรรดาชาวคัมภีร์ทั้งหลายนั้นจะต้อง ศิโรราบและยอมรับ ในบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความเป็นจริงฮะกีกัตของมัน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานบารักัตอยู่ในรอบบริเวณสถานที่แห่งนั้นคือมันมัสยิดอัลอักซอซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน สี่มัสยิดที่มีความสำคัญในดุนยานี้ นะครับ นั่นก็คือมัสยิด บัยตุลลาฮิลฮารอมหรือมักกะตุลมุกัรเราะมะห์แล้วก็มัสยิดนบวีนะครับอยู่ในมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์นะครับแล้วก็ มัสยิดอัลอักซอ แล้วก็มัสยิดกูฟะ ซึ่งถือว่าสถานที่ทั้งสี่นี้เป็นสถานที่ที่มีความจำเริญที่เต็มไปด้วยบารักัตนะครับมรรคผลในการทำอิบาดัตนั้นมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นในองค์การนี้มีความเกี่ยวพันอย่างไรกับ ประชาชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็น ชาวยะฮูดีนัสรอนีหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดามุสลิมทั้งหลายหรือเรียกว่าชาวคัมภีร์ทั้งหมด จะต้อง ยอมรับแล้วก็ให้ความสำคัญในสิ่งต่างๆเหล่านี้มาตลอด อยู่กันอย่างสันติมาตลอดนะครับในบริเวณมัสยิดอัลอักซอ นะ จนกระทั่งเมื่อประมาณ แปดสิบกว่าปีที่แล้วนะครับหนึ่งเก้าสี่แปดที่พวกไซออนิสต์นั้นได้เข้ามายึดครองและทำให้เป็นยุทธศาสตร์สำหรับพวกล่าอาณานิคมไปซะแล้วก็ทำให้บรรดามุสลิมนั้นต้องแตกกระสานสั้นเซนกันขัดแย้งกันเองมีลัทธินิกายมากมายที่บรรดาพิมหาอำนาจนั้นสร้างขึ้นมาเป็นตุ๊กตาเพื่อที่ให้บรรดามุสลิมทั้งหลายนั้นขัดแย้งกันเองนะครับ อยากที่ให้ พี่น้องนะครับผู้ศรัทธาได้ รับรู้หรือรายงานสำคัญนั้นบทหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึง นะครับ ในว่าในบริเวณอันมัสยิดอัลอักซอ กับชาวเมืองชามหรือว่าบริเวณนั้นนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะซาลุอิซาบะตุมินอุมมะตียุกอติลูนะอะลาอับวาบิดดะบิชวะมาฮาวละฮูวะอะลาอับวาบิบัยติลมุกัดดิส วะมาฮาวละฮูวะลายะดุรุฮุมคิซลานุมินคซะละฮุมฎอฮิรีนะอะลัลฮักกิ อิลาอันตะกูมัสซาอะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าประชาชาติของท่าน อยู่ในยุคหนึ่งก่อนที่จะกิยามะฮ์จะมีประชาชาติหนึ่ง นะครับที่ได้ทำการต่อสู้ ในบาบุลเดมิชคือในดามัสกัสนั่นเอง ซึ่งเราก็เห็นว่าตลอดระยะเวลาสิบปีนี้ เต็มไปด้วยความวุ่นวายการล่าอาณานิคมนะครับของมหาอำนาจที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายด้วยซ้ำไป นะครับสร้างสถานการณ์มากมายแต่ก็มีพี่น้องมุสลิมของเราได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ นะครับโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ในเมืองชามไม่ว่าจะเป็นคริสต์ หรือซุนนีหรือชีอะห์ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับด้วยความสมัครสมานสามัคคีในการที่จะเผชิญหน้ากับพวก ไซเอ่อพวกดาอิชหรือว่าไอซิสนะครับซึ่งถือว่าเป็นก่อการร้ายสากลที่บรรดา ประชาชาติทั้งหลายนั้นยอมรับได้ว่านี่เป็นเป็นสิ่งที่ตะวันตกนั้นได้สร้างขึ้นมานะ พวกเขาจะต่อสู้นะครับ จนกระทั่งถึงเรียกว่ากิยามุสซาเลยด้วยซ้ำหรือความขัดแย้งนี่ดำรงอยู่ไปเรื่อยๆแต่พูดง่ายๆคือก่อนก่อนการมาของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจญะลัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟซึ่งเราก็เห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นยุทธศาสตร์หนึ่ง ที่รัฐอิสลามแห่งอิหร่านนั้นให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ในยุคของท่านอิหม่ามโคเมนีนิรวานุลลอฮุตะอาลาอะไรในการที่จะทำให้ตะวันออกกลางนั้นมีความสงบ แต่เราไม่เห็นถึงความสงบของมัน ก็เพราะว่าตะวันตกนั้นเข้ามาแทรกแซงนะครับแล้วก็ใช้หลักความเชื่อลัทธิความศรัทธาอะไรต่างๆมาเป็นเงื่อนไขในการสร้างความขัดแย้งซึ่งถือว่า มันเป็นสิ่งที่บั่นทอนสำหรับประชาชาติของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะ ซึ่งขัดกับ ในโองการนั้นกุรอาน นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานการอธิบายของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอิหม่ามศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นล้วนแล้วแต่กล่าวไปในทิศทางเดียวกันทั้งสิ้นว่าบรรดามุสลิมทั้งหลายนั้นมีความสามัคคีกัน อย่าขัดแย้งกันต้องใช้ความอดทนเป็นที่ตั้ง นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนั่นเอง อย่างไรก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะอยู่คู่กับสังคมของบรรดาผู้ศรัทธาอยู่ตลอดไปเราก็ต้องมีสติ ค่ำคืนแห่งไลลาตุลกอดร์จะผ่านมาวันนี้ถือว่ายังอยู่ในเรื่องวาระของ วันอัลกอดร์นั่นเองซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่บรรดามุสลิมนั้นจะต้องมีสติ ในการใช้ชีวิตในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการใช้เวลาที่มีค่ายิ่งในเดือนรอมฎอนกะรีม อย่างในศุกร์สุดท้ายแล้ว ระฆังก่อนที่จะหมดยก วันจุมะห์ สุดท้ายของเดือนรอมฎอนกะรีมนั้นถือว่าเป็นเวลา อันบอกความใกล้ของเดือนรอมฎอนกะรีมนั้นคงใกล้ไปแล้ว ก็อยู่ที่พวกเราท่านทั้งหลายมันจะมีสติ มีสมาธิอย่างไรในการที่จะ ให้ความสำคัญกับเดือนรอมฎอนกะรีม ว่าเป็นวันแห่งการตักดีรกำหนดชะตาชีวิตของเราว่าอีกปีข้างหน้า สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างถ้านับตั้งแต่ตัวเราชีวิตของเราจะอยู่ถึงเดือนรอมฎอนกะรีมปีหน้าหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งจุมะหน้า หรือเราจะได้กลับไปถึงบ้านหรือเปล่า สถานการณ์ต่างๆไม่มีอะไรเป็นตัวบ่งบอกชี้ชัดได้ว่าเราจะอยู่เราจะมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นต้องมีสติอยู่ตลอด ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่ตักดีรในค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วทั้งสิ้นซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทับตา โดยท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟทรงได้รับรู้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน วันนี้จนกระทั่งถึงรอมฎอนในปีหน้าที่จะถึงเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่อย่างไรก็ตามในรายงานอีกบทหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟีกอฎออิลลาฮิคียรตุลลิลมุมิน ให้เราเขาเรียกว่าฮุสนุซอน ให้เรามีความคิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์จะตักดีรในสิ่งที่ดีงามให้กับเราทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะมีมุซีบัตอยู่บ้าง มีความทุกข์ยาก มีความลำบากอยู่บ้างก็ให้รู้ว่านั่นคือธรรมชาติ นั่นคือชีวิตของความเป็นผู้ศรัทธาอย่างไรก็ตามมันก็คือคียรอตุนในฟีกอฎออิลลาห์นั่นเองนะ มีหลายๆคนพยายามที่จะเค้นถามท่านอามีรุลมุมินีนว่าตักดีรมัน มันเป็นอย่างไรครับนะครับยับดารอซูลิลลาห์มันมัน มันเป็นอย่างไรในความสำคัญในเรื่องของกอฎอกอดัรท่านอามีรุลมุมินีนได้กล่าวว่าอัลกอดรุซิรรุมินมินซิริลลาห์ เธอไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรู้อะไรว่าตักดีรกอฎอกอดัรนั้นเป็นอย่างไรให้รู้ว่ามันคือสิ่งเร้นลับ จากสิ่งเร้นลับทั้งหลายอย่างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราน้อมรับโดยดุษฎีแค่นั้นเองเราวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรก็ตามท่านอามีรุลมุมินีนได้กล่าวว่า มันเป็นสิ่งที่ใครยากจะอย่างหรือเขาเรียกว่าบะฮรุลอามี มันอยู่ในก้นทะเลลึกยิ่งกว่านั้นด้วยซ้ำเราไม่สามารถจะไปรู้ตักดีรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฟะลาตะฟะลาตะลิจฮู เราไม่สามารถที่จะหยั่งถึงมันได้หรอก อย่างไรก็ตามท่านอามีรุลมุมินีนได้กล่าวว่าฟะอินนะฮูอัมรุนบัยนะอัมรอย มันอยู่ในระหว่างสองสิ่งฟะลายับรุนวะลาตัฟวีด มันไม่มีการบีบบังคับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มันไม่มีการที่จะ อิสระปล่อยปละละเลยนะครับโดยไร้ทิศทางอะไรทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของพวกเรา เราปฏิบัติอะไรเราได้อย่างนั้น ในส่วนหนึ่ง ความเหมาะสมอย่างไรในการที่จะกำหนดให้เบาของพระองค์นั้นเป็นไปในทิศทางใดก็ขึ้นจากพฤติกรรมอามันของพวกเราท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีสติเราจึงต้องวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกดุอาทุกบทของเรานั้นมีความหมายทั้งสิ้น มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องตอบรับภายใน วินาทีหรือว่าในบัดดลนั้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูก รวบรวมเอาไว้ในวันอาคิเราะห์แล้วมันจะส่งผลดีกับพวกเราทั้งสิ้นนั่นเองนะครับอันนั้นคือ ในเรื่องของตักดีในเรื่องของกอฎอกอดัรในค่ำคืนแห่งไลลาตุลกอดร วิถีชีวิตของเราในฐานะที่เป็นมุสลิม กับการเผชิญหน้ากับบรรดาผู้ที่กดขี่โดยเฉพาะอย่างเรื่องของปาเลสไตน์ นะครับหรือเอามัลกุส ทำไมท่านอิหม่ามโคเมนีถึงต้องกำหนด ให้วันศุกร์สุดท้ายเป็นวันอัลกุสนะวันนี้ถือว่าเป็นว่าเรียกว่า วันอัลกุสยามุลกุสุลอาลามีแล้วเป็นวันกุสสากลเป็นวันที่ทุกคนนั้นยอมรับกันแล้วว่าเป็นวันที่ทุกคนจะต้องเขาเรียกว่ารู้หน้าที่ของพวกเราจะต้องพูดอะไรกัน เรื่องอะไรกันหรือปัจจุบันนี้เราบอกว่าจะต้องโพสต์เรื่องอะไรกัน เกี่ยวกับสิทธิของบรรดาพี่น้องมุสลิมของพวกเราที่ถูกกดขี่ไปอย่างฉ้อฉล อันนี้คือความเป็นเราสามารถร้องให้กับบรรดาพี่น้องมุสลิมของพวกเราได้ เอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคุตบะห์ในชาบานียะห์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวอยู่เสมอ ในการที่จะให้การช่วยเหลือบรรดามุสตัดอาฟีนหรือแม้กระทั่งท่านอามีรุลมุมินีนในช่วง เยา ในเยามุชฮาดะห์หรือว่าค่ำคืนแห่งไลลาตุลกอดรก็ถือว่าเป็นวันของท่านด้วยที่เราจะต้องกล่าวถึงท่านอยู่เสมอ เป็นบิดาแห่งอาอิมมะห์เป็นบิดาแห่งประชาชาตินี้เคียงข้างท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำพูดคำกล่าวของท่านล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีค่าสูงกว่าบาลากอฮ์ทั้งมวลนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านอามีรุลมุมินีนได้กล่าวเป็นวซียัตเป็นพินัยกรรมกับบุตรของท่านทั้งสองว่ากูนาลิดดอลิมีคอสมาโอ้ลูกรักทั้งสอง เธอจง เป็นศัตรูกับบรรดาซอลิม จงยืนหยัด จงช่วยเหลือ หรือว่าจงต่อสู้กับบรรดาผู้ที่ถูกกดขี่นั่นเองวะลิลมัซลูมิเอานาและจงช่วยเหลือจงยืนเคียงข้างกับบรรดาผู้ที่ถูกกดขี่มัซลูมนั่นคือหน้าที่ของเราที่เราบอกว่าเป็นชีอะห์มีรุมุมินีนชีอะห์อาลีอิบนุอบีตอลิบก็จะต้องปฏิบัติตามใน เจตนารมณ์หรือว่าจริยวัตรของท่านที่ได้ถือปฏิบัติไว้ตลอดระยะเวลา การอยู่เคียงข้างท่านรอซูลเป็นนับสุรรอซูลในฮุกูมะห์ที่ท่านได้ปกครองนะครับ ที่ ได้ปกครองประชาชาติอิสลามนั้นด้วยความยุติธรรมด้วยความเที่ยงธรรม จนกระทั่งมนุษยชาติได้บันทึกอะไรว่าในครั้งหนึ่งนั้นมีฮุกูมัตที่มีความเที่ยงธรรม มันไม่ใช่เป็นทฤษฎี ปฏิบัติที่เกิดขึ้นจริงใน หน้าผืนปฏิเพียงนี้ก็คือในฮุกูมัตของท่านอามีรุลมุมินีนนั่นเองว่ามันมีความยุติธรรมมันมีความเที่ยงธรรมอยู่จริงนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นรูปแบบเป็นแบบอย่างที่ทำให้เรานั้นได้ยึดถือในปฏิบัติของสังคมของมุสลิมของพวกเราในยุคปัจจุบัน เผชิญหน้ากับการขัดแย้งต่างๆมากมายที่ตะวันตกนั้นได้พยายามที่จะ ยัดใส่มาในมันสมองหรือว่าสติปัญญาบรรดาเยาวชนของเราให้เกิดขึ้นว่ามีซุนนีมีชีอะห์มีวะฮาบีมีอะไรต่างๆนานามากมายเพื่อที่จะเป็นกรอบให้เราไม่ต้องได้พบเจอกันเลยอะไรลักษณะอย่างนั้นนะนะอูซุบิลลาห์ก็หวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านอิหม่าม อันนี้อะไรสามนะครับได้กล่าวเน้นย้ำอยู่เสมอได้กล่าวว่าอันซิมุนญะมาวัสตะนิบุลฟุรกอ พวกท่านทั้งหลายนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญกันในการจับกลุ่มรวมกลุ่มกัน นะครับ และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทั้งมวล เราเห็นแล้วว่าท่านอามีรุลมุมินีนนั้นมีความอดทนเป็นที่ตั้ง นะ ไม่เผชิญหน้ากับบรรดาผู้ที่ริดรอนสิทธิ ของท่านด้วยซ้ำไป แต่มันก็เป็นหน้าที่ของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายที่ต้องรู้จากหน้าที่ของพวกเราว่าเรามีหน้าที่มีมัสอูลียะห์มีอามานะห์อย่างไรต่อกับสถานภาพอิหม่ามกับตัวแทนของท่านรอซูลนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นแบบอย่างเป็นแง่คิดให้กับเรา ในใช้ชีวิตของพวกเราในวันเยามุลลอฮ์ในวันกุสปีนี้ซึ่งถือว่าบทบาทนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากปีก่อนๆหน้านี้สถานภาพของตะวันออกกลางความสัมพันธ์ระหว่างรัฐอิสลามแห่งอิหร่านกับ ประเทศซาอุดีอาระเบียกับประเทศอาหรับต่างๆที่เคย เป็นระยะเวลาสิบปีวันนี้ได้กลับมาฟื้นฟูอยู่ในสภาวะเกือบจะปกตินั่นก็หมายถึงเป็นสัญญาณในการที่จะบ่งบอกกลุ่มฮารักัตการเคลื่อนไหวต่างๆที่จะต้องเป็นในทิศทางเดียวกันว่าเราจะต้องปลดปล่อยอันกุสให้จงได้นั่นเองนะครับก็หวังว่าอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทาน เตาฟีกให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายได้มีโอกาส ได้เห็นการละหมาดอัลกุดส์นะครับอีกครั้งหนึ่งอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนาอะฏอยนากัลเกาซัรฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัรอินนะชานิอะกะฮุวัลอับตัรศอดะกัลลอฮุอะลีอุลอะซีม أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على أئمة المسلمين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سيد الوصيين وعلى الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وعلى السبتين الرحمة الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وعلى علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن صلوات الله عليهم أجمعين اللهم وال من والاهم وعاد من عاداهم أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله สำหรับในคุตบะห์ที่สองนะครับ สิ่งที่อยากกล่าวเตือนย้ำกับบรรดาพี่น้องศรัทธาทุกท่านอยู่เสมอคือเรื่องราวของท่านอิหม่ามมะฮดี อิหม่ามฮุจญะห์อัจญะลัลลอฮุตะอาลาฟะรุชชะรีฟที่เป็นอิหม่ามแห่งยุคสมัยและเป็นเจ้าของวันและการเวลาที่เราได้ ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงขณะนี้นะครับ ในรายงานบทหนึ่งที่ท่านอิหม่ามยะฟรุสซอดิกอะลัยฮิสสลามได้กล่าวถึง สภาพของฮุกูมัตของท่านอิหม่ามนะครับคือดาวละตุลกะรีมานั้นเป็นยังไง ท่านอิหม่ามอะลัยฮิสสลามได้กล่าวว่ายุฟรกุลมะฮดีอัศฮาบุฮูฟีญะมีอิลบุลดานวะยะมุรุฮุมบิลอัดลวัลอิห์ซาน เมื่อท่านอิหม่ามมะฮดีได้ปรากฏเนี่ยได้ส่งบรรดาอัศฮาบ บรรดาบุคคลที่ใกล้ชิดของพวกท่านของท่านอิหม่ามนะครับอาจจะเป็นอยู่ในสามร้อยสิบสามคนนั้นก็ได้ส่งไปตามหัวเมืองต่างๆและกำชับให้พวกเขานั้นได้ ทำหน้าที่ในการสถาปนาความยุติธรรมและการเน้นย้ำการกระทำความดีทั้งสิ้นเลย วะยะญะลุฮุมฮุกามันฟิลอากอลีบวะยะมุรุฮุมบิลอิมรอนิลมุดุน และให้พวกเขานั้น ทำหน้าที่บริหารปกครองกิจการบ้านเมืองด้วยความยุติธรรม และการพัฒนา ในภูมิภาคต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอันนี้ถือว่าเป็นเป็นดาวละตุนกะรีมะ เป็นช่วงเวลาที่ที่ว่าพระศรีอานได้ปรากฏกายและทุกอย่างจะมีเต็มไปด้วยความสันติต้นกาลปะพฤกษ์จะขึ้นทั้งสี่มุมเมืองใครอยากจะได้อะไรไปหยิบไปกินเอาทุกอย่างเหมือนสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประมาณนั้นเลย จะมีแต่การพัฒนามีแต่ความ แช่มชื่นมีแต่สันติภาพมีแต่ความเขียวขจีสัตว์ต่างๆที่เคยเป็นอริกันเป็นศัตรูกันก็จะเป็นมิตรกัน เราไม่เคยเห็นในยุคของพวกเราแล้วก็เกินกว่าจินตนาการที่เราจะเห็น แต่สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นอย่างจริงอย่างแน่นอนนะครับได้หลายๆคัมภีร์ได้กล่าวเช่นนั้น และการรอท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟถือว่าเป็นสิ่งเดียวที่บรรดามนุษยชาตินั้นรอเฝ้ารอการมาของท่านอิหม่าม โดยที่ไม่มีการเขาเรียกว่าตะขิดตะขวมใจเลยว่าเรากำลังรออะไรกันอยู่ นะครับจะว่าเกิดแล้วหรือยังไม่เกิดกันแล้วแต่ทุกคนรอทั้งนั้น เมื่อทุกคนรอทั้งนั้นแสดงว่ามีจุดโฟกัสเดียวกันนั่นคือการมาของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟ เราก็พูดในสิ่งที่เหมือนกัน ไอ้สิ่งที่ไหนที่เกิดความขัดแย้งแตกแยกกันเราก็พยายามที่จะไม่พูดเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านอะมีรุลมุมินีนในเรียนสามนั้นเป็นแม่บท ในการที่จะทำให้สังคมนั้นเห็นว่ามันเกิดความ สงบสุขร่มเย็นขึ้นมาจนกระทั่งถึงยุคของเราสมัยของเรานั้นได้อย่างไร แต่หากวันนั้นท่านชักดาบเพื่อที่จะทวงสิทธิ์ตำแหน่งคอลิฟะห์หรืออิหม่ามของท่านแล้วก็ยากที่จะเห็นความสงบสุขหรืออาจจะไม่มีใคร ใช้ชีวิตอยู่ในร่วมยุคสมัยเลยก็ได้ อันนั้นคือสิ่งที่ท่านอะมีรุลมุมินีนนั้นได้ได้เน้นย้ำเสมอถึงความอดทนความสามัคคีความเป็นเอกภาพกัน นับว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิอินชาอัลลอฮ์ก็คงเป็นอาลามัตเป็นสัญญาณที่ดีเราอาจจะได้เห็นอันนี้อาจจะอยู่ในช่วงอาคิรุสมานอย่างแท้จริงก็ได้ นะครับอาจจะเข้าอยู่ในยุคที่สองที่สามแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วว่านี่คือใกล้การมาของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟ อย่างอย่างใกล้ที่สุดแล้วไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ไม่มีใครที่จะรู้ได้ว่านี่เป็นซิรุลละ เป็นความลับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิด สิ่งที่พระองค์ได้ถอดม่านให้เราได้เห็นท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟเพราะว่าอยู่หลังม่าน เราไม่สามารถที่เห็นได้แต่รู้ว่าอิหม่ามนั้นมีชีวิตอยู่อยู่ท่ามกลางกับพวกเราคอยแก้ปัญหาให้พวกเราคอยดูอาให้กับพวกเราก็หวังว่าอย่างยิ่งว่า เราในการที่จะเชื่อฟัง วิลายะห์ของท่านอิหม่ามมะฮดีอัจลัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟแน่นอนท่านก็มีตัวแทนบรรดาวุกลาของท่านมีฟะกีฮ์มีวะลีอุลฟะกีฮ์ที่พวกเราท่านทั้งหลายก็ยึดถือและปฏิบัติตามกันอยู่ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานสุขภาพอันเข้มแข็งให้กับบรรดาฟะกีฮ์วะลีอุลฟะกีฮ์ท่านอายะตุลลอฮ์อาลีคามานีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้กับบรรดามุสตักบิรีนด้วยอัลลอฮ์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงช่วยเหลือบรรดามุสตัดอาฟีนให้มีชัยเหนือบรรดามุสตักบีนด้วยเถิดยาอัลลอฮฺ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้ไซออนิสต์นะครับหรือยิวไซออนิสต์สากลนั้นพ่ายแพ้อย่างราบคาบอย่างน่าอับอายด้วยเถิดยาอัลลอฮฺอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานความสำเร็จทรงยอมรับอามันอิบาดะห์ที่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ บากบั่นในค่ำคืนแห่งไลลาตุลกอดในเดือนรอมฎอนกะรีมขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยอมรับอามันที่ดีงามต่างๆเหล่านั้นของพี่น้องด้วยเถิดยาอัลลอฮฺขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานการซุฮูดโดยเร็วพลันแด่ท่านอิหม่ามมะฮดีอัจญัลลอฮุตะอาลาฟุชชะรีฟด้วยเถิดยาอัลลอฮฺร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนารอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตวัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตอัลอะฮยามินฮุมวัลอัมวาตตาบิอ์บัยนะนาวะบัยนะฮุมบิลค็อยรอตอินนะกะมุญีบุดดะวาตอินนะกะอะลาคุลลิชัยอินกอดีรอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิมุฮัมมัดอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอาลิ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดลิลลาฮุศศอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัดศอดะกัลลอฮุลอะลียุลอะซีม